ไม่มีใครให้โอกาสเราได้ดีเท่ากับเราให้โอกาสเราเอง จงให้อภัยตัวเอง จงให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ทุกๆวัน เพราะไม่มีใครให้โอกาสในชีวิตเราได้ดีเท่ากับตัวของเราเอง อันว่าคนเรานั้น ถ้าหากว่าไม่มีบุญแล้ว ทำอะไรมันก็ไม่สำเร็จ พอมีบุญแล้วทำอะไรก็สำเร็จ ฉะนั้นหากเรารู้ตัวว่าเรามีบุญน้อย ก็ให้เริ่มต้นทำตั้งแต่วันนี้เถิด บุญเกิดจากการทำดีเท่านั้น ถ้าวันนี้เราทำถูกต้องแล้ว แล้วเราจะไปกลัวอะไรกับวันพรุ่งนี้